สวัสดีที่บ้านเจ๊จอยค่ะ บ้านเจ๊จอยได้ไหม
มันเจโอ้โหเรียกซะเสียชื่อเลย
วันนี้ มาจากสวนก็มาทำอาหารกินกันพี่น้อง จอยจะทอดมัน เอ้ยทอดอะไรนะจอยทอดหมูสู่กินจ้ะ
ทอดหมู ทอดมันหมู
อืม เป็นตาแซ่บ
นั่นเห็นไหมกระเด็นละ
แล้วก็จะนึ่งเห็ด
นึ่งแล้วแต่อุ่นจ้ะ
โอนเห็ดอืมเขาเรียกเห็ดอะไรจอย
บางคนเขาเรียกเห็ดปีกปีกเหี่ยวอ่ะ
อืม
หรือบางคนก็เรียกเห็ดปีกนก
อืม
อะไรเงี้ย
นี่แหละ น้ำพริก น้ำพริกเห็ดแล้วก็
ผัก
ผักดองของเราที่เราเก็บละจ้ะไปเห็ดไปแม่ครัว
เออนี่
กินง่ายๆพี่น้องค่ะ มันบ่ง่ายเด้อนี่จอยหลายอย่างอยู่ดินี่
แล้ว แล้วก็มีกุ้ยช่ายคน
กุ้ยช่ายจอยกำลังอุ่นกุ้ยช่ายจอยทอดไว้ ก็อุ่นโดยกันเตาอบเอาพี่น้อง
ผักเล่นกุ้ยช่ายก็เก็บในสวนนะ
อืมใช่กุ้ยช่ายจอยเยอะอยู่
ต้องเก็บไงเพราะเอาไว้ให้เจ้เนี่ยเจ้ชอบกินผักเพื่อนๆเออเจ้ชอบชอบผักไงอันนี้ก็เอามาจากสวนนะยายเนี่ย
สลัดแมนสลัดจากสวน
โอ้ยพอกินเมี่ยงปลาเนาะยาย
เนาะ
เมี่ยงปลาเมี่ยงหมูเนี่ย
แมน
บอกให้พี่เก็บพี่ก็ไม่เก็บเอาไปกินกับเมี่ยงหมู
อืม
สาระแหน่ก็เก็บ
วันหลังวันหลังเก็บสนันเนี่ยอยู่
แล้ววันหลังก็มาเก็บ
มาพี่น้องค่ะสวัสดีจากอิงแลนด์ค่ะพี่น้องค่ะสวัสดีทุกคนนั่นแหละวันนี้มาสวนจอยเนาะเราก็เลยมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆก็
สวัสดีค่ะ มากินข้าวกันจ้ะ
มากินข้าวบาดนี้
เมนูอะไรมั่งบอกเขาเลยจ้ะ
อืมไม่พลาดถ้ามาบ้านจอยเนี่ยมันมีกับข้าวเยอะพี่น้องทอดอีหยังก็ทอดหมู
ผัก ทอดหมู
ทอดหมูพี่น้องค่ะแล้วก็กุ้ยช่ายจอยทำเองแล้วก็
ก็น้ำพริก
น้ำพริกน้ำพริกไอ้
นี่
น้ำพริกเห็ดพี่น้องใส่ชิมเป็นแบบแซ่บๆเห็ดเห็ดปีกเหี่ยวบอกเขาเรียก
เห็ดอะไร ใช่หรือว่าเห็ดปีกนกจ้ะ
อืมอืมเดี๋ยวใส่จะขึ้นชื่อขึ้นรูปเขาให้ดูเนาะกินได้
อันนี้ อันนี้ก็
อันนี้ก็เห็ดเหมือนตัวตัวนั่นแหละ
เห็ดเห็ดเห็ดตัวเดียวกันจ้ะเห็ดปีกปีกนกลองชิม
อืม
หยิบไปไปให้พี่สายชิมได้รู้ว่ารสชาติเป็นยังไงมันกึ่นๆนะ
เหมือนนางลมหรือนางฟ้าน่ะจอย
อร่อย ไม่ใช่ไม่มันเหมือนเห็ดไอ้ที่ว่าเรากินกับซุกิยากิอ่ะเห็ดใหญ่ๆอ่ะเห็ดที่ว่าเขาเอากินซุกิ
อืมเห็ดอะไรนะเขาเรียกออรินจิหรือเปล่าหรืออะไรน่ะ
ใหญ่ๆเออนั่นเออนั่นแหละคล้ายๆอย่างนั้น
เออแซ่บพี่น้องแซ่บ
แล้วมันจะมีกลิ่นหอมเนาะคล้ายๆจะกลิ่นคล้ายเห็ดโคนหรือกลิ่นอะไรประมาณเนี้ย
เดี๋ยวใส่ขึ้นชื่อให้ดูกินได้ปลอดภัยนะพี่น้องเขาจะเขียนไว้เลยว่ากินได้เนาะจังสันจังสีเนาะค่ะอันนี้จอยก็เอามาแปรรูปเป็นทำเป็นแจ่วทำนึ่งประมาณนี้พี่น้องค่ะเนาะ
อืม จ้ะ เอาไปต้มยำได้จ้ะ
อืม
ไปผัดต้มยำไปแกงใส่หน่อไม้ คือถ้าไปเก็บอันแก่มันจะเหมือนเห็ดกระด้างที่เหนียวมากแล้วแต่จะบอกว่า ระบบการเผาผลาญคนเราไม่เหมือนกันใช่ไหมถ้าเหนียวมากๆอย่ากิน แนะนำอย่ากินนะ
อืมอืม
ถ้าจะกินกินตอนที่ว่า
ยังไม่แก่มาก
ยังไม่แก่
อืมอืม
เพราะว่าให้สังเกตดูตรงตรงใต้ท้องเขาจะว่ามันจะมีไอ้นี่พี่เขาเรียกอะไรนะรังผึ้ง ถ้าว่าไอ้ไหนที่มันเห็ดแก่แล้วรังผึ้งมันจะก็จะบานใหญ่ฟองใหญ่นะเป็นฟองน้ำอ่ะ
อืม
แต่ว่าถ้าอันไหนมันยังอ่อนอ่ะฟองเอรังผึ้งเขามันยังไม่ไม่ยังไม่บวมอ่ะ
อืมอืม
เนี่ยจ้ะ มันจะกรอบขึ้นกึ่นไม่ความหวานเนาะ
มันเหมือนเห็ดที่จอยบ้านอ่ะ
เห็ดที่ว่ากินกับกับซุกี้อะจ้ะ
อืมในร้านซุกี้น่ะ
ไม่มีความไม่มีเมือกเนาะ
อืมมันกรุบกรุบพี่น้องแล้วก็หอมหอม
อืมอันนี้ฉีกให้เขาดูด้วยอ่ะ
ฉีกให้เขาดูด้วย <laughs> เนี่ย
ร้อน ก็มันฉีกมันถ้าฉีกไปมันเหมือนเห็ดนางรมน่ะ
อืม
หากระดาษทิชชู่แล้วจอยมองใหญ่เพื่อนๆ จะว่าอร่อยไหม
อร่อย
ถ้าเราจะเก็บเราเก็บเห็ดอันนี้ก็เห็ดอะไรนะ เห็ดหนังไก่เนาะ
เห็ดหนังไก่อืม
เอออร่อยมันไม่มีเมือกไง
อืม
พาพี่ทรายกินจะไม่เพราะว่า เพื่อนๆลองเข้าไปดูได้นะเพื่อนๆนะมันมีทุกประเทศที่ฝรั่งเขาเอามาทำให้กินนะจ๊ะ มีหลายช่องมาก
ใช้มือเลยเด้อพี่น้องอันนี้นะ <laughs> ผักเสี้ยน
ผักเสี้ยนดอง
เดี๋ยวพี่เอามาใส่จานพี่อืม
อือหือ ไม่ค่อยหอมหรอก
นั่งกินเล่นก็ได้ได้ผักเสี้ยนดอง
พี่ชอบอ่ะ
อืม
เราชอบนี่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  นี่ ติดมัน
พ่อไม้ก็ชอบ
อด
อืม
<laughs> แล้วจอยจะนั่งเลือกเอาไปนั่งกินคนเดียวให้หมดเลย กินกับข้าวเหนียวเนาะ พี่ต้องไปใส่อะไรนะน้ำมะขามเปียกเพิ่มอ่ะแล้วไปกินปน
อืม พอดีแล้ว
ถ้าทำอย่างเงี้ยมันมันมันไปใส่พวกเปรี้ยวๆไม่ได้ไม่อร่อยเนาะ
อืม
ขอบคุณมาก ต้ม
เอาใจสุกี้ก็สิแซ่บอยู่ได้อจอย
ใช่
อืม
แต่จอยพาไปเก็บวันวันหลังมาว่างๆไปไหม
อืม
ตรงโรงเรียนใหญ่จอยอะที่จอยบอกแต่ว่า เราต้องหาไม้ไปซอยมันสูงเด้ แต่ข้างล่างก็มีอยู่ เมื่อวานจอยเดินไปข้ามแม่น้ำมันมีอยู่ดอกนึงแต่มันแก่ละ อร่อย
อันนี้จากบ้านย่าจอยป่ะ
จากบรรยาจ้ะจากในป่า
อืม ต้นไม่สูงใช่ไหมหมายถึงไม่ขึ้นสูง
มัน มันขึ้นตรงที่ว่าต้นไม้มันสดอยู่พี่
อืม
แต่มันมันเหมือนมันมีเหมือนว่าต้นไม้มันกึ่งกึ่งมีตรงตายเหมือนตาไม้ที่ตายอ่ะอ่า
อืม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 
มันก็ขึ้นตรงนั้นนะจ๊ะแต่ขึ้นเยอะขึ้นทุกปีจอยเห็นทุกปีจ้ะ
อืม อืม
เมื่อก่อนจอยก็ไม่อยากจะลองกินเนาะจอยก็ ปล่อยให้มันร่วงทิ้งอ่ะ
อืม
เอาไปห่อหมกก็น่าจะแซ่บเนาะ
ทำห่อหมก
อืมเคยเคยกินห่อหมกเห็ดไหม
เคย
อร่อยนะ
อืม
แกงใส่หน่อไม้เนาะ
อืม
แซ่บ
ทำได้หลายเมนู นึ่งเสร็จก็แช่แข็งสิจอย
ก็นี่ไงจอยแช่แข็ง
อืม
จอยแช่เสร็จแล้วทีนี้จอยรู้ว่าพี่จะมาจอยอยากให้พี่กินแบบนึ่งเพราะถ้ากินแบบแบบเนี้ย พี่จะไม่ได้
มันไม่ได้รสชาติร้อยเปอร์เซ็นต์นะว่าว่ารสยังไงเนาะอืม
เออ อืม จอยก็จอยก็เลยเอาอย่างเงี้ยออกมาแล้วนึ่งให้พี่ทรายกิน
อืม
เดี๋ยววันหลังถ้าจอยไปให้แอนดี้ไปส่งที่บ้านพี่เราเดินไปตรงที่ว่าเราไปเดินกับพ่อใหญ่ไมเคิลกับแอนดี้ไม่ที่ว่าเราเห็นแล้วค่ะ
นี่เราเคยเห็นนะอืม
อืมที่เราถ่ายคลิปกันอยู่
อืมอืม
อืม น่ะอืมกระเด็นอะ พุ่งเลยตาเลย
อืม
น้ำมันอะ มันอร่อยจริงๆเพื่อน กึ่งเห็ด oyster เนาะ กึ่งเห็ดเอเห็ดไอ้นะเห็ดนางรมเนาะ แล้วก็กึ่งเห็ดไอ้ที่ว่ากินกับซุกี้อ่ะ
อืม เหมือนกับเหมือนกับออเรนจิหรืออะไรประมาณนี้แหละชื่อเห็ดเพิ่นหมายถึงที่กินซุกี้นะจอย
อืม เออแล้วก็ ถ้าแบบดอกบางคนนี้มันก็จะคล้ายๆเห็ดนางฟ้า บ้านเราอ่ะมันยังมันมันเหมือนกันสามเห็ดเนี่ยแหละเนาะ
อืม อืม
แต่เขาบอกว่าถ้าย่างอ่ะจะอร่อย แต่จอยลองย่างแล้วมันออกขมๆพี่
อืม บอกอืม
นึ่งจะอร่อยกว่าแล้วถ้าย่างมันเหนียว
จอยลองเลยใช่ไหม
อืม อย่าเอาไปต้ม มันอมน้ำเพื่อนๆอืมอืมเอาชิ้นใหญ่
นึ่งใช่ไหม อืมขอบคุณมาก
มันมีโปรตีนมากเลยอ่านหนังสือแล้ว มีไฟเบอร์เยอะ
อืม
ดูสิเหมือนหนังไก่นะ
เหมือนฉีกเนื้อไก่เลย
ยำเนาะ
แซ่บดีนั่นไม่แต่เมนูจอยเฮ็ดย่ำก็ได้เด้นี่อืม
เนาะ อืม ครั้งแรกของพี่ทรายด้วยเพื่อนๆครั้งแรกของจอยก็เหมือนกันแต่ว่าจอยกินก่อนพี่ทรายมาสองสามวันติดกันละ
อืม ลูกจอยอร่อยไหมพี่บ้า
อร่อยเอามาชุบแป้งทอดอ่ะอร่อย
อืม
แอนชอบเหมือนกับเนื้อไก่อ่ะพี่
อืม
เหมือนไก่ชุบแป้งทอดอ่ะ แซ่บ
ฟังเสียงหย่ำเลยพี่น้อง <laughs> ฟังเสียงหย่ำคือฟังเสียงเคี้ยวเลย
มันดังมันดังกระทบดี
ดังกรุบกรุบกรุบ
มันมันเด้งด้วยเนาะมันมีความเด้งเนาะ
อืม
เสียงน้ำดังอึกอึกเลยเพื่อนๆนี่ของมักของจอยก็เนี่ยแหละ
นี่ก็มากินคือกัน
มันน่ะ
แต่บ่มันแห้ง
จอยชอบมันเยอะๆจอยชอบกินเนื้อแดดเดียวด้วย
เนื้อแดดเดียวเมลีก็ชอบแต่ว่า อย่าให้ปนมันเยอะ
อืมจอยชอบ
อืม
ถ้าพี่ทำนะ ทำเผื่อไว้จอยกินด้วยเด้อเดี๋ยวจอยไปพี่จอยจะไปกินอันเลือกอันที่ว่ามันเยอะๆอันไหนที่
ก็ต้องแย่งกันกับพวกใหม่
อืมอืมพอไหมแอบไว้
อืมไม่มากินมันมัน
ตัวใหญ่ไหมเป็นอย่างเงี้ยแหละเพื่อนชอบแย่งอะไรที่แบบพี่จอยกินอ่ะ ตีกันอ่ะหนังไก่เหมือนกันเนาะ ที่ไม่แย่งกับจอยนะแฟนพี่สายอ่ะถ้าไปกินข้าวบ้านพี่สายนะตูดไก่
อืม
น้องเมย์จะน้องเมลีจะบอกว่าอะไรนะเอาว่าตูด
แล้วจอยกินอืม
เอาให้นัดจอย
อืมแล้วเห็นตูดไก่เลยนะจอยอืมจอยกินตูดไก่อืม
<laughs> น้องเมลีรู้ใจอยู่
อืม
แต่แต่ห่วงนะน้องเมลีเป็นคนที่ห่วงจอยเนาะ
แม่น
กลัวจะไม่ได้กิน ดึงถ้วยหนีอยู่ ใครจะมากินเนี่ยดึงถ้วยหนีอยู่เอาไว้ให้จอยกิน มันต้องสับให้มุ่น แต่จอยไม่ได้สับไง
ภาษาอีสานคือ ปะ
อืม
แบบว่าให้มันสับสับสับให้มุนไปเลยแม่นบ่อืม
อืม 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 อืมนั่นแหละแต่จอยไม่ได้สับไงก็อย่างนี้แหละ
อืม
หั่นไปก็ท่อนกระแท่นอย่างเงี้ยเพราะว่าเห็ดอันเนี้ยเพื่อนๆมันมันหนาหนาไม่พอเนาะ มัน ไม่ใช่เหมือนเห็ดปกติทั่วไปที่จะมุ่นเองเงี้ยอ่ะ ไม่ใช่แบบจะจะแบบมุ่นอุ้ยปุ้ยอ่ะ คือมัน มันเหมือนเนื้อไก่
หนา
มันหนาแล้วมันเหนียวอ่ะ ทำไก่ผัดขิง เห็ดผัดขิง
ทำได้ทุกหลายเมนูเลยจอย
อืม เห็ดสามรส เห็นไหมเอาเลย เก็บมาก็อย่าง เงี้ยเก็บมาอย่างนี้แหละเพื่อนๆถ้าให้พี่ไซไปเก็บมากินเองแกไม่ไปแกไม่กินนะ
Thank you พี่บ่รู้จักเห็ด
อืม แล้วแล้วทีนี้นะ จอยก็ไม่กล้ากินถ้าแกไปเก็บ แกเก็บมาทุกเห็ดอ่ะ
อืม จีลาวเอาทุกเห็ดมาให้จอยกิน <laughs>
<laughs> กิน
แม่เก็บเห็ดบ่เป็นต้องไปกับจอยจอยบอกจังสิฮู้อืมขนาดเห็ด
นะ
เห็ดน้ำเอียงเห็ดเพิง
อืม
เห็ดผึ้งอย่างนี้น่ะ
อันนี้
ก็ยังดูไม่ออกคือกัน
ไม่เห็ดผึ้งเนี่ยจอยจะบอกนะจอยไม่ถนัดนะเพื่อนๆนะ
อืม
จะรู้อยู่ว่าจะรู้แต่ว่าเห็ดผึ้งที่ว่ากล้ากินนะ
อืม
เห็ดผึ้งหวานกับเห็ดผึ้งเก่ารัดอ่ะเพื่อนๆจอยกินแต่เห็ดผึ้งขาลายขาด่างขาอะไรอะไรเงี้ยแม่มงแม่มดแม่อะไรสักอย่างน่ะจอยจะไม่กินเพื่อนๆจอยไม่ชอบ แต่ถามว่าถ้าจะให้กินเห็ดไอ้นี่กับเห็ดเห็ดไอเห็ดหนังไก่เนาะเราชอบเห็ดสองเห็ดนี่มากกว่าเนาะ
หนังไก่กับเห็ดนี่แหละอร่อยอืม
เออเห็ดผึ้งก็ไม่ค่อยเท่าไหร่เพราะมันมีเมือกเนาะอันไหนที่มันกินได้ แต่ว่าก็ไม่ใช่แบบว่าของโปรดปรานไง ผักอะ กินผักมั่ง
กินอันนี้จนลืมผัก
ข้าวกับเบนเลยเพื่อนๆมันแซ่บกินมั่งเดียว
มันไม่ได้หยาบได้จอยมันกรุบ
อืม
อืม
ไม่อันนั้นมันอ่อนไงพี่เฮ้ยเวลาเก็บมันแก่มาสิพี่จะรู้สึก
อืม
อืมพี่จะนั่งเคี้ยวอ่ะคำ
อันแก่แต่เออมันก็จะธรรมดาแหละ
แล้วทีนี้ระบบการเผาผลาญของเรามันไม่ดีด้วยทีนี้เพื่อนๆเอ้ยมันก็เหมือนเห็ดกระด้างแต่ว่าเห็ดกระด้างมันไม่ได้หนาเท่าเห็ดไอ้นี่นะเห็ดไอ้นี่มันประมาณสักขนาดเนี้ยความหนาของมันอะ
อืมเบิ่งทีละ
เนี่ยอันนี้มันยังอ่อนนะเพื่อนๆอันดอกใหญ่กว่าเนี้ยหนากว่านี้อีก เนี่ย กรุบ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 อะ
ชุบแป้งทอดน่าจะอร่อยเนาะ
อร่อยก็ทำแล้ว
อืม
ใส่เกล็ดขนมปังอะ
อืม
เมนูที่อร่อยสุด แกงแกงใส่ ใส่หน่อไม้
อืมแกงใส่หน่อไม้ก็จะอร่อย
อืม จะอร่อยสุดเพื่อน
แซ่บพี่น้องกินลองกุ้ยช่ายก่อนจอย
ๆอันนี้น้ำจิ้ม แป้งมันหนาไปนะจอยชอบแป้งหนาๆไง
อืม
ทำสไตล์ของจอยเองนี่แหละเพื่อนๆ ตอนทำใหม่ๆมันอร่อยอยู่
อืมมันก็อร่อยอ่ะ กุ้ยช่ายจากสวนตัวเอง
อืม
ยังก็อยู่ไทยพี่น้อง
อืม
จอยเห็นอาหารให้สู้กิน
ก็กินอย่างเงี้ยเพื่อนๆอาหารฝรั่งก็ไม่ค่อยกินเท่าไหร่ไง
อืม บ่อยู่ท้องปานใด <laughs> ต้องกินแบบนี้
<coughs> น้ำจิ้มไม่จิ้มอ่ะ
จิ้มแล้ว แอนดี้กินไหม
มีแต่จอยกับน้องแอน
อืมอืม เพื่อนบ่ชอบมันบ่
โอ้ยแอนดี้อ่ะ ไม่เคยทดลองอะไรหรอก เขาก็กินแต่เมนูที่เขาอยากจะกินนะเพื่อน
อืมก็ธรรมดาแหละ
ๆจน
แต่เจ้าของก็ยังอยากกินแต่เมนูที่เจ้าของอยากกิน
อืมพอแอนดี้ทำทำมั่งนะ
อืม
ไม่กินไง เกือบเกือบแย่งกันแล้วเมื่อกี้อ่ะ
ขายดีเนี่ยนี่เห็นว่าแซ่บพี่น้องแต่มันออกเผ็ดหน่อยนะเธอ
อร่อยไหม อืม
เผ็ด
แต่นี่แหละถึงบอกให้พี่ที่ทำเยอะๆนี่ให้พี่เอากลับไปกินไงเพราะพริกมันเยอะไง
อืม
พริกก็ตั้งแต่ปีที่แล้วเมื่อ
พริกจากสวนจอยเลยนะพี่น้องจ๋า
เออพริกจากสวนจอยปีที่แล้วอะพริกสดอะเอาใส่ช่องแข็งเอาไว้
อืม
เอามาใช้ให้มันหมดหมด มันก็ไม่หมดหรอกมันก็ยังเหลืออีกสามถุงอะ แล้วว่าเพราะจอยเดี๋ยวนี้กินเผ็ดไม่ค่อยได้เหมือนเมื่อก่อนไง
อืม สังขารพี่ก็กินเผ็ดไม่ได้เหมือนแต่ว่ายัง อันนี้คือลดลงแต่ก่อนเผ็ดกว่านี้ไงของพี่นะอืม
ฮะ
ก็ลดลงเหมือนกัน แต่ก่อนโอ้ยถ้าไปร้านส้มตำกันเผ็ดสลบ
อืม อืมโทษทีเพื่อนๆจริงๆนะเมื่อก่อนน่ะ
พี่กินอ่ะ อืม
ยิ่งเผ็ดยิ่งกิน
เนี่ยทั้งฉี่ทั้งขี้มูกขี้ตายิ่งกินยิ่งอร่อยอืม
อืม เนาะยิ่งถ้าว่าตำตามหมู่บ้านนะหูแย่งกันกินเพื่อนๆเอ้ย
อืม
กินกันใหญ่แต่บ้านจอยเขาชอบตำแบบว่าตำตำโคราชอ่ะ
อืม
อืม
ตำโคราชก็อร่อย มันผสมไง
แล้วจอยจะเอาเนี่ยออกมาให้พี่ตากินกินกับน้ำพริกจะแซ่บ
อีหยังอีกบ่เนี่ยโอ้ ผักอีหยัง
ก้านกุ้ยช่าย
อืม
ตำต้นกินกับน้ำพริกจะแซ่บเพื่อนๆกรอบกุ้นกึนเดียว จอยชอบไงกุ้ยช่ายอร่อยเนาะกินกับส้มตำก็แซ่บนะกินกับอะไรได้ทุกอย่างมันแทนต้นหอมได้
พี่กินกับ
นี่นี่นี่ นี่ กินอย่างนี้เลยนะเพื่อนๆเนี่ยจอยชอบชอบจอยก็นั่งกินอย่างเงี้ย
อืม พี่กินกับส้มตำ
อืมหวาน
พี่จอยเอาให้อืม
แซ่บน่ะนี่กินกับอันเนี้ย
อ๋อ ที่จอยเอาใบมันทอดใช่ไหม
อืม
แล้วเก็บก้านมันไว้
อืมทิ้งทำไมเสียดายพี่
อืม
จอยไม่ทิ้งนะ
อืม
ถ้าจอยไม่ทำเมนูเนี้ยเพื่อนๆจอยก็เสียดาย กินไม่ทันก็เน่า เอาไปให้ย่าด้วยแล้วเนี่ย
กุ้ยช่ายนะบอก
อืม
ย่ากินไหม
กินก็ชอบอยู่จอยถึงเอาไปให้แกไง
อืม
จอยใส่ผัดไทยแก
อืมผัดไทย
เห็นเรากินเพื่อคิดว่าต้นหอม Can I try อย่างเงี้ย
อืม
พอให้แกแค่นั้นแหละ I like it อย่างเงี้ย
อืม
อร่อยนะกินมันหวานมันเข้ากับน้ำพริกอะ แต่พริกมันเผ็ดเพื่อน
จอยเผ็ดน้ำพริก
ๆเผ็ดนะ ว่าพี่เผ็ดไหมไม่ไม่เผ็ด
เผ็ดอยู่แต่ว่าพี่กินได้
อืม
แต่มันเผ็ดไปสำหรับเธอไง
อืมเมื่อก่อนจอยกินเผ็ดถามพี่ทรายเลย ตั้งแต่แบบเป็นกรดไหลย้อน ก็กลัว
โอ้ยเนี่ยกินหลายหลายจักสิกินอีหยังพี่น้อง <laughs> จักจะกินอะไร
อืม
เยอะเกิน
แบ่งไปด้วยนะเอาไปกินเพราะเดี๋ยวจอยกินไม่หมดมันจะไอ้นี่มันจะเสีย กินกับน้ำพริกมันแซ่บไง
แมน เดี๋ยวกิน กันกินด้วยกันคุยกันไปพี่น้องค่ะอันนี้แซ่บอันนี้แซ่บจอยไม่ได้สิเอาแนวมาให้กิน
แซ่บแซ่บเป็นจอยกินน้ำจะหมดแก้วแล้วเนี่ยพี่สายยังไม่กินสักแก้วเลยเนี่ย
อืม พี่ไม่ชอบกินน้ำ หมายถึงตอนกินข้าว
เออ โอ้จอยชอบ
พี่จะอิ่มก่อน
เนื้อหนานะเนี่ย อย่างเงี้ยอร่อย ตอนไปเก็บมันอะระวังมันจะหัก
แม่นบ่อืม
ก็กรอบมันกรอบมาก
อืม
หักอยู่เสียดายอยู่ ผักพี่ชายไปกินผักนะเพื่อนกินเห็ด
ลืมผักเลยเพราะมีเห็ด
อืม
พี่ว่าถ้านึ่งเฉยๆอย่างนี้ก็ทำน้ำจิ้มกิน
อืมก็นั่นแหละ
เหมือนเห็ดนางฟ้านางลมมันก็เอาแซ่บเลยจอย
ใช่ไง
แซ่บอืม
ก็เขาก็ต้องบอกว่าทำน้ำจิ้ม
อืมแต่ก็จิ้มจิ้มกินเล่นจังสินะคือจังเฮาหนึ่งเห็ดนางรมนางฟ้าประมาณนี้พี่น้อง
อืม อืมใช่ใช่เห็นเขาบอกกันอยู่บอกว่าทำน้ำจิ้มแซ่บๆแล้วก็แบบ นั่งจิ้มอ่ะเพื่อนๆ
อืม
ก็อร่อยเนี่ยเนี่ย เนาะ
อุ้ยยาวเลยพี่น้องเอ้ย กินเพิ่นมานี่
เนาะเราก็
จะลากันไปก่อนนะบัดนี้ลากันไปก่อน
ตัวเหงื่อแตกก็เผ็ดอ่ะ
อืมให้ให้ดูบรรยากาศว่ามาอยู่ที่นี่เป็นยังไงเนาะอืมจอยชอบหาอาหารมาสู่กินดีดีพี่น้อง
มัน หาเห็ด
<laughs> แซ่บหลาย
ที่ที่เรียกกันมานี่เพื่ออยากให้มาทดลองเห็ด
<laughs>
นี่ไงทดลองแล้ว
ทดลองแล้วทดทดลองแล้วว่าเป็นหยังแอนกินไปตั้งสามสี่มื้อตั้งโดนแล้ว
เออจอยจอยกินไปประมาณสามวันแล้วเพื่อนๆนะกินไปประมาณสามสามสี่วันละ
อืม ไม่เป็นไรพูดกันเล่นเด้อเพราะว่ามันกินได้อยู่แล้วนะจอย
ทีนี้ แล้วทีเนี้ย
แต่ว่าเป็นครั้งแรกของจอยเนาะอืม
ใช่เป็นครั้งแรกของจอย
อืม
แต่ว่ารู้อยู่มันกินได้แต่จอยไม่รู้ว่าจะ
เออ จะทำแบบไหนจะกินยังไงเนาะหมายถึง
เออเพราะว่าเราก็มันไม่เหมือนมันไม่ใช่ดอกเล็กๆอ่ะ
อืม
ดอกใหญ่
เมียน
เอออันนี้เหลือถุงสุดท้ายก็อันนี้แหละ รอให้เจ้มาเนี่ย
อืม <laughs> นั่นแหละพี่น้องลากันไปก่อนวันนี้จังเจอกันใหม่เด้อพี่น้องเด้อฝากกดไลค์กดแชร์บ๊ายบาย
ได้จะได้กินละ